อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากัน โอเคเคลียร์ตรงนี้นะครับทุกคนครับเชิญเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเรา ให้ไปต่อแถวทางนู้นนะครับจะได้ทีเดียว เนาะเดี๋ยวเผื่ออาจารย์รีบไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมันจะช้าไปกันใหญ่เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้ไม่ครบนะครับทุกคนรบกวนไปต่อแถวทางนู้นเลยใครอยากถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวลงลงทางนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เดินมาตรงนี้แล้วออก ดีไหมเนาะ ต่อแถวเป็นคิวแรกใช่ไหมทางนี้ใช่ไหมครับ แถวแถวหลังนี่เลยนะครับทุกคนครับข้างหน้ารบกวนด้วยนะครับโอเคครับคุณพี่คนแรกมาเลยครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากั้นให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกั้นยาวไปทางนู้นเลยเออ โอเคครับเชิญตรงตรงนี้เลยนะครับเชิญเลยครับ ครับถ่ายรูปเสร็จเดินซ้ายออกไปด้านนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรากั้นแล้วนะครับคนต่อไปรอเลยนะครับตอนนี้เนื่องจากคนเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันไวนิดนึงนะทุกคน ครับเอาเลยครับพี่ เปิดกล้องรอนะครับ ตอนนี้ เดินซ้ายออกไปทางนู้นเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาเสวนาธรรมนะครับกับเรานะครับที่ศูนย์การค้า Paradise Park ของเรานะครับ Health and Wellness นะครับอย่าลืมเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกเดือนนะครับทุกคนฝากกดไลค์แฟนเพจศูนย์การค้า Paradise Park ของเราด้วยนะครับหรือติดตามข่าวสารง่ายๆนะครับในกลุ่มยังไหวขับก็ได้นะครับอันนี้ง่ายที่สุดสองช่องทาง นะครับเวลาเรามีกิจกรรมมีเวิร์กช็อปมีเสวนาอะไรแบบนี้เมื่อไหร่จะได้มาเจอกันนะครับอีกเนาะ ทุกเดือนเดี๋ยวปีหน้าเดือดกว่านี้ รบกวนด้วยนะครับ คนต่อแถวห่างนิดนึงนะครับ โอเค เนื่องจากคนเยอะเวลาน้อยนะครับทุกคนครับต้องทำให้ทุกอย่างมันไวที่สุดนะครับนี่อาจารย์กินเวลาอาจารย์มาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> นะครับ เปิดกล้องรอเลยนะครับทุกคนครับเราจะถ่ายกันแชะสองแชะไปเลยนะครับเดี๋ยวมีทีมงานคอยถ่ายให้ยื่นกล้องให้ทีมงานได้เลยนะครับ เอากล้องครับกล้องไปฝั่งนู้นครับยื่นต่อให้ได้เลยนะครับยื่นให้พี่เสื้อขาวทีมงานอาจารย์เบียร์ แล้วก็เดินเข้าถ่ายรูปได้เลยนะครับ โอเคไหนๆวันนี้เลิกงามยามดีได้เจอสักทีผมก็ครั้งแรกนะครับทุกทีติดตามอย่างเดียววันนี้ก็เจออาจารย์เบียร์เป็นครั้งแรกเหมือนกัน โอเคดีมากทุกคนครับมันจะได้เร็ว ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวอาจารย์ไปก่อนได้ตัดแค่ครึ่งแถวเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ถ่ายอีก โอเคเปิดกล้องไว้รอเลยนะครับทุกคน โอเคครับใครมาด้วยกันไหมครับ อ๋อนี่มาด้วยกันถ่ายด้วยกันถ้ามาด้วยกันเข้าถ่ายด้วยกันได้เลยนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับเอากล้องครับกล้องกล้องกล้องให้ทีมงานเลยครับ เอากล้องยื่นให้ทีมงานก่อนเลยให้พี่เสื้อเทานี่เลยครับส่งต่อเป็นเป็น อ่าโดมิโนไปได้เลย นะครับ โอเค จะได้เร็วๆโอ้โหดีมาก ระบบระเบียบเราเพียบพร้อม ทุกคนครับถ่ายรูปต่อแถวได้เลยนะครับเดี๋ยวเสร็จ อ่าจากใกล้ๆเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวตัดแถวเลยครับอุ้ย โอ้ย ถ้ารวดเร็วแบบนี้ได้ถ่ายกันทุกคนนะครับ อาจารย์เบียร์พร้อมนะครับบอกแล้ว จริงๆคำถามที่อยากถามคืออาจารย์เบียร์มีวิธีรักษาเสียงยังไงบ้าง นะครับ เสวนาก็ดีเวิร์กช็อปก็ดีนะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนเนาะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเดินไปรับโทรศัพท์ด้านนอกเลยนะครับนี่เลยที่คุณพี่เสื้อม่วงนะครับ มาสลับกันเหรอโอเคโอเค นะครับ ยิ้มเหรอ ดีมากนอกจากอาจารย์เบียร์จะยิ้มไว้อยู่แล้วนะครับคนที่เข้ามาถ่ายยิ้มรอไว้เลยไม่ต้องเปิดกล้องรออย่างเดียว โอเคนะครับ โอ้ย นี่มาเป็นครอบครัวก็มีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอเคครับ อ๋ออ๋ออ๋ออ่าอ่านะครับนี่ โอเค เออก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับเร็วดี ขอเซลฟี่ ขอบคุณนะครับ นอกจากอาจารย์เวลาน้อยจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็คือได้แค่ถ่ายรูปนี่คือ โอเคสุดๆแล้วนะครับ ยิ้ม <laughs> ชอบตรงทีมงานคนตื่นธรรมบอกยิ้มไว้รอเลยนะครับ เอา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 มาใกล้ๆอย่างนี้ค่อยยิ้มนะครับนี่ยิ้มตั้งแต่นู่นละ ครับ โอเคครับ ต่อแถวมาได้เลยนะครับ โอ้ ค่อนข้างยาวอยู่นะครับ นะครับ เปิดกล้องรอได้เลยนะครับ ยิ้มรอได้เลยนะครับ โอ้ย อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 โชว์เรียบร้อยกินแว่นอาจารย์ซะแล้ว โอ้ย อุ้ย น่ารักอ่ะ เอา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 รู้จักเขาเหรอเราอ่ะ ขอบคุณนะ อาจารย์บอกว่าเกือบเสียแว่นไปแล้ว เฮ้ย นี่วันนี้ใส่เสื้อมาด้วยนะครับ อ่า มีท่าด้วย ท่านี่อาจจะต้องทำเองนะครับ อาจารย์เบียร์อาจจะทำด้วยไม่ได้นะฮะ <laughs> เย้ มีใครในนี้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดมีไหมครับ จังหวัดอะไรครับพี่ จริงปะเนี่ยพี่ ก็คือมามาเที่ยวเฉยๆมากลับอย่างนี้อุ้ยจริงเหรอเอาอุตส่าห์คุยเล่นรอได้ได้เจอคนอยู่ต่างประเทศนอกจากเหนือจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ไกลขึ้นไปอีกเนาะส่วนใหญ่อยู่แถวนี้อยู่แล้วนะครับ มามากันได้สะดวกเนาะเดี๋ยวนี้ สายสีอะไรนะ สายสีเหลืองตัด ตัดเข้ามาในศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คได้แล้วนะครับ โอเค ยิ้มรอเลย นี่บางคนใส่เสื้อคนตื่นธรรมมาด้วยนะครับ อะไรนะครับ อ๋อซื้อเสื้ออ๋อนี่คุณพี่มีกระเป๋าด้วยเหรอ ในช่อง TikTok ของอาจารย์ใครอยากได้ใช่ไหมครับคือหมายถึงว่ามีทั้งเสื้อมีทั้งกระเป๋ามีอะไรอีกครับพี่ สติกเกอร์ เดี๋ยวใช่ไหมใช้คำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามหลังๆก็จะมีเสื้อกระเป๋า อ๋อเข้าไป F ได้เลยใน จริงๆทุกโซเชียลไหมก็ search คนตื่นธรรมคือเจอเลยถูกไหมครับ อ๋อ ของจริงต้องมีผู้ติดตาม สามล้านคน สามล้านหนึ่งแสนใช่เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว search ไปมันเจอของไม่จริงเออครับผม ตอนนี้คนคนติดตามแฟนเพจของจริงนะครับของอาจารย์เบียร์ก็คือคนตื่นธรรมสามล้านหนึ่งแสนคน อย่างอื่นหลอกได้ไงโปรไฟล์ทำอะไรแต่คนติดตามมันมันส่วนใหญ่ต้องเป๊ะตามนั้นนะครับ ทุกคนครับ มีกฎใหม่รบกวนเอาตั้งเวลาออกด้วย เสื้อยังมีขายอยู่ใครอยากได้เสื้อคนตื่นธรรมนะครับสี ขาวหรือสีดำ มีทั้งทั้งคู่เหรอพี่ โปโลหมดแล้วจริงๆมีทั้งสีขาวสีดำเลยใช่ไหมครับเสื้อคนตื่นธรรม เอาเอาเอาตั้งเวลาถ่ายรูปออกด้วยนะครับทุกคนครับเผื่อเผื่อจะได้เร็วๆเนาะ ตั้งกันเป็นสิบวิเลยทีนี้ เปิดกล้องรอแล้วก็ปิดตั้งเวลาให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น่าจะเรายังเรายังไม่ปิดแถวใช่ไหม อ๋อโอเคปิดแล้วเนาะ นะครับโอเคคนสุดท้ายน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับรบกวนทุกท่านอีกหนึ่งรอบนะครับ สามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมกันแบบนี้แบบทุกครั้งเลยอ่ะทุกคน happy มากๆแล้วก็นะครับดีมากๆเลยอ่ะทั้งเวิร์กช็อปนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็คือเวิร์กช็อปการจัดสวนบอนไซนะครับในตัวกระถางจิ๋ว นะครับแล้วก็ได้เสวนาธรรมกับอาจารย์เบียร์นะครับจริงๆศูนย์การค้า Paradise Park ของเราตั้งเป้าไว้แล้วปีหน้าเนี่ยทุกเดือนแน่นอนนะครับติดตามกันให้ดีอย่างน้อยไป search ในแฟนเพจ Facebook นะครับกดติดตามไว้ในแฟนเพจศูนย์การค้า Paradise Park นะครับแล้วก็ติดตามในกลุ่มยังไหวขับอะไรอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆนะครับหรือจริงๆทุกช่องทาง นะครับจะได้มาเจอกันกับงานดีๆแบบนี้เนาะ Health and Wellness นะครับ โอเคระหว่างถ่ายรูปนะครับก็จะมีช่องของอาจารย์ไลท์ด้วยใช่ไหมทางฝั่งนู้น อ๋อยัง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 ไม่ได้ปิดไปเลยตั้งแต่เริ่มใช่ไหมครับสวัสดี
ถ่ายให้เราสิบรูป
บรรดา เอฟซี อาจารย์เบียร์ทุกคนด้วยนะครับ
ถ่ายให้เราสิบรูปเลยอ่ะ
โอเคครับ
เขากดรัวๆไว้สิบรูปเลยอ่ะ สุดยอดเลย
อาจารย์ไปข้างไหน เดี๋ยวดูกาดจะไปทางไหน
ต้องต้องสวยจังเลย รุ่นอะไร นี่ของใคร นี่ของใคร เราได้แล้วใช่ไหม ทำมาจนได้นะ หนึ่งมันอาจจะได้รูปเดียวนะต้องดีๆหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ